สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะกับคลิป ซี เอ็น เอ ของแอลนะคะ ผู้ช่วยพยาบาลที่อเมริกานะคะ ตอนนี้แอลก็กลับมาถึงอเมริกาเรียบร้อยแล้ว กลับมาถึงก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้พักเลยนะคะ ตั้งแต่ กลับมาก็วันนี้วันแรกเลยแหละที่ได้พักผ่อนอยู่กับบ้าน แล้วก็มีเวลามานั่งอัดคลิปแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คลิปนี้เนี่ย จะแชร์ในเรื่องของการทำงานเบสิกเล็กๆน้อยๆที่ไม่ว่าจะทำที่ nursing home หรือว่าจะทำตามที่บ้านนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำอ่ะ อันดับต้นๆเลยก็คือการ วัดความดันแล้วก็คอยดูความดันของคนไข้นะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยวัดความดันกันหรือเปล่า แล้วรู้ไหมคะว่าความดันปกติของคนเราอ่ะมันอยู่ที่ตัวเลขไหน ทีนี้เนี่ยแอลก็จะมาพูดเมาท์มอยเรื่องนี้นี่แหละ เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนมากับสิ่งที่มันเป็นมันคนละเรื่องกันเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย คือตอนที่เรียนอาจารย์ไม่ได้สอนฉันอย่างนี้ แต่พอมาทำจริงๆ มันก็จะประมาณแบบว่าแรกๆอ่ะจะงงอยู่ตอนที่ทำกับพยาบาลใช่ไหม จะงงกับตัวเลขว่าสรุปคือฉันต้องดูตัวเลขไหน แล้วสรุปตัวเลขไหนที่ปกติ ตัวเลขไหนที่ไม่ปกตินะคะ ความดันของคนปกติธรรมดาทั่วไปอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะคะ ก็คือเลขตัวข้างบนคือ ร้อยยี่สิบ ข้างล่างคือ แปดสิบ ทีนี้เนี่ยความดัน อันนี้คือสิ่งที่เรียนใช่ปะ แต่พอเรามาเจอจริงๆอ่ะความดันคนเรามันไม่ได้อยู่ที่ ร้อยยี่สิบ เป๊ะๆ มันไม่ได้อยู่ที่ แปดสิบ เป๊ะๆ แล้วก็ สิ่งที่เรามาเรียนรู้อีกต่างหากก็คืออายุเพศ น้ำหนัก และโรคอื่นๆที่เขาเป็นอีกก็คือ มันมันทำให้ตัวเลขของ การดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การการดูตัวเลขวัดความดันของคนไข้อ่ะ มันก็แตกต่างกันออกไป เบสจากโรคที่เขาเป็นโรคประจำตัวที่เขาเป็นน้ำหนักอายุส่วนสูงอะไรต่างๆ คอมไบมาด้วยกันคือรวมโจ๊ะโมะโจ๊ะโพะเป็นแกงโฮะด้วยกัน นั่นนะคะก็คือนี่แหละค่ะสิ่งที่เราเจอตั้งแต่แรกๆตอนที่ไปทำงานครั้งแรกๆเลยนะคือประมาณอี้หยางวา ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเพราะว่าสิ่งที่ฉันถูกสอนมาก็คือนี่แหละร้อยยี่สิบ แปดสิบ พอเราเจอแบบว่า ร้อยสามสิบ เก้าสิบโอเคปกติอะไรเงี้ย เราก็ประมาณแบบ มันปกติตรงไหนวะ มันร้อยยี่สิบ แปดสิบไม่ใช่หรือทีนี้เนี่ยพอเราทำงานไปนานๆเราถึงเริ่มเข้าใจว่าเอ่อบางคนบางคนคนไข้บางคนน่ะ เขาอาจจะเป็นโรคยกตัวอย่างความดันสูงความดันต่ำหรือเป็นเบาหวานนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ ตัวเลขมันเคลื่อนได้นะคะเพื่อนๆอันนี้พูดจากประสบการณ์ที่เราทำงานนะ คือความหมายของคำว่าเคลื่อนของแอลอะถ้าหากว่า คนไข้มีความดัน อยู่ที่แบบร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า ข้างล่าง แปดสิบห้า อะไรเงี้ย ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่ได้ต่ำไม่ได้สูงมากเกินไป ส่วนตัวแอลเอง เป็นโรคสวแล้วหนึ่งนะคะ <laughs> ทุกวันนี้คือทานยาความดันสูง เพราะว่าแอลเป็นโรคความดันสูง พอเป็นพอเป็นความดันสูงเนี่ย เราก็เลยมาย้อนกลับมาดูที่ตัวเองว่า เอ้ย ความดันของเราอะมันปกติหรือไม่ปกติ ทีนี้เนี่ย ความปกติของมันก็คือ ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ อย่างที่บอกใช่ไหมอะที่เราเรียนมาที่เรารู้ๆกันอยู่ป้าลุงกูก็คือจะบอกเราอย่างนี้เลยเวลาเขาเราไป Google เอ่อแต่พอมาชีวิตจริงๆ คนไข้จริงๆ หลายๆ คนความดันมันไม่ได้อยู่ณ ณ ประมาณนี้ตลอดเวลา มันจะจะขึ้นจะต่ำจะสูงในแต่ละวันไม่เหมือนกัน อย่างของแอลเนี่ย ถ้าหากว่า แอลอยู่ที่ยกตัวอย่างนะ ร้อยสี่สิบ กับ แปดสิบห้า ร้อยสี่สิบ แปดสิบ หรือ ร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า คือ ถ้าหากว่าอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างเอ่อ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ ก็ยังถือว่าตัวเลขเรายังโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าหากมันมันเลยมากกว่านี้ละ เราก็ต้องคอยระวังแล้วล่ะว่า เขาเป็นอะไรยังไง ทีนี้เนี่ยคนไข้บางคนอะถ้าหากมันต่ำกว่า เจ็ดสิบ มันก็อันตรายละ อายุของคนไข้ก็มีส่วน ทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างนะแอลมีคนไข้คนหนึ่งเขาเป็นเอ่อ เขาเป็นพาร์กินสัน ตัวเลขของคุณตาคนนี้ จะเป็นอะไรที่สวิงขึ้นสวิงลงจนบางครั้งแอลก็ยังงงเลยนะว่ามันปกติหรือไม่ปกติ แต่ถามคุณภรรยาเขาแล้วเขาก็บอกว่า คุณหมอบอกว่าถ้าหากว่าตัวเลขมันมันต่ำมันสูงเกินไปให้กินยาตัวนี้ให้กินยาตัวนั้น ก็ถือว่าโอเคปกติอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบอืมก็ก็จะงงๆนิดนิดนึงเพราะว่า อันนี้ละคือคือบางครั้งเราก็กลัวไงหนึ่งคุณคุณคนไข้อะอายุเก้าสิบสอง ตัวเลขข้างบนบางวันมันก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบข้างล่างบางทีมันก็หกสิบบางทีก็เจ็ดสิบบางทีก็แปดสิบแต่ถามว่ามันปกติไหม ก็ไม่ปกติแต่ถามว่ามันอันตรายจนที่ต้องเรียกคุณหมอหรืออะไรยังไงไหมก็ไม่นะคะเพราะว่าคุณหมอเขาจะมียา ให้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 คนไข้กินอยู่ละซึ่ง ตัวเองจะไม่สามารถให้ยาคนไข้ได้เพราะว่าเราไม่ได้เรียนในเรื่องยามาทีนี้เนี่ย ที่บ้านก็คือภรรยาหรือถ้าหากเป็นลูกเขาก็ต้องรู้แล้วล่ะคุณหมอจะสั่งมาไว้ไงว่าโอเคถ้าหากตัวเลขอยู่ระดับนี้ประมาณนี้คุณต้องทานยานะหรือไม่ต้องทานยานะคะอันนี้กลับมาที่ตัวเองหน่อยเอ่อเป็นโรคความดันสูง บางวันความดันของแอลจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้า ร้อยสี่สิบ แปดสิบ ห้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มั่งอะไรเงี้ย ซึ่งตราบใดที่ตัวเลขแอลอยู่ในระดับเนี้ยที่มันไม่ไกลจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ก็ถือว่าความดันแอลปกตินะคะ แต่ถ้าหากความดันแอลขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนั้นแหละคือสัญญาณอันตราย แอลจะต้องโทรหาหมอแล้ว ต้องโทรหาหมอนะคะ ใครที่ไม่เคย ตรวจความดันวัดความดันตัวเอง แล้วอยู่วัย สี่สิบ อัพนะคะ แนะนำว่า วัดความดันของตัวเองนะคะ หรือว่า ใครที่ยังไม่เคยตรวจสุขภาพ หรือว่าใครที่มีประวัติของคนในครอบครัวที่เป็นความดันสูงความดันความดันต่ำ เราแนะนำนะคะว่าไปหาหมอ หรือว่าเราวัดความดันความดันของตัวเองก่อน ทีนี้เนี่ยโรคที่มันมาเกี่ยวกับความดันใช่ปะเอ่ออาการที่เราเราจะพบเจออย่างที่เราเป็นอะนะ คือหายใจหืดหอบ หายใจติดขัด ตื่นเช้ามาก็รู้สึกไม่สดชื่น ทำอะไรก็คือไม่กระปรี้กระเปร่า จะรู้สึกแบบ เวียนหัว ปวดหัวอยู่ทั้งวัน เอ่ออะไรนิดอะไรหน่อยก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็บางครั้งเราก็จะรู้สึกถึงการเต้นเต้นของหัวใจที่แรงขึ้น อันนี้ที่เอ๋เป็นนะ ที่เอ๋เคยแบบว่าเฝ้าระวังดูอาการของตัวเอง ทีนี้พอเรากินยา มันก็ช่วยได้เยอะ ทุกวันเนี้ย ความดันของเอ๋ก็อยู่ในระดับปกติ แล้วทีนี้กลับย้อนมาที่คนไข้ต่อนะคะ ว่าในแต่ละครั้งแต่ละวันแต่ละเคสที่ออกไปวัดความดันคนไข้อะตราบใดที่ตัวเลขของคนไข้มันไม่หนีจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกติ ถ้าหากว่า ตัวเลข หนึ่งร้อยสี่สิบ อัพขึ้นไปเนี่ย เราก็จะแจ้งให้ครอบครัวเขาทราบแล้วว่าวันนี้คุณตาหรือคุณยายนะคะ ความดันสูง ความดันต่ำผิดปกติ ไม่ทราบว่า เเขาเป็นแบบนี้บ่อยไหมคะ เราต้อง คือเราต้องสอบถามอะนะ เพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ในระหว่างที่เราทำงาน เวลาเราไปทำงานแต่ละอาทิตย์แต่ละวันอะเรามีข้อมูลอยู่ในหัวว่า โอเค ถ้าหากว่า อาทิตย์หนึ่งคุณตาหรือคุณยายเนี่ย ความดันอาจจะสูงจะต่ำบ้าง ก็ยังถือว่าเป็นปกติ สมมติว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย มันจะมี สองสาม ครั้งที่ตัวเลขมันเคลื่อนขึ้นเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เราเราก็จะได้เฝ้าระวังไว้ว่าเออคุณตาคุณคุณยายเขาสามารถเกิดอาการนี้ได้ทุกเมื่อ ทีนี้ ถ้าหากว่า เออเราวัดความดันของเราที่บ้าน แล้วความดันเราต่ำจริงๆ เรายังไม่รู้นะว่าโรคความดันต่ำอ่ะ คือยังไม่เคยเจอนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอกับสูงวัยอ่ะ <laughs> ผู้รายตัวเองสูงวัย ก็คือความดันจะสูงนะคะ พอความดันสูงเนี่ย การดูแลรักษามันยากง่ายหรืออะไรยังไง อันดับแรกเลยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ เอ่อ ตอนที่ไปวัดความดันแล้วความดันสูง คุณหมอแนะนำนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอแนะนำนะ ที่ทำให้ความดันของคุณต่ำลงมาได้ ก็คือหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ ออกคือรีแลกซ์ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ หายใจเข้าออกแล้วทิ้งช่วงสักระยะหนึ่งแล้วค่อยวัดความดันของตัวเองอีกทีนึง มันจะช่วย ให้ตัวเลขอะมันกลับลงมา ยกตัวอย่างเวลาเราเดินเข้าไปโรงพยาบาล เรากำลังตื่นเต้น เรากำลังกลัว เรากำลังรู้สึกแบบ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางทีเราเดินเข้าไปเราเหนื่อยอย่างเงี้ย ต้องพักหายใจสักครู่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วพยายามจิบน้ำ ไม่ใช่ดื่มอึกๆลงไปนะคะ ค่อยๆจิบแล้วค่อยๆผ่อนคลาย แล้วก็วัดความดัน เวลาเราไปวัดความดันกับคุณหมอ หรือพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ย เขาจะสมมุติว่าตัวตัวเลขของแอลมันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงใช่ไหม เขาจะโอเค อาจจะมาจากการที่เขาเพิ่งเดินเข้ามา อาจจะเจอเกิดจากการที่เขาตื่นเต้น คนไข้ตื่นเต้นนู่นนี่นั่น ฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ถือว่า ยังโอเค ยังโอเค แต่ไม่ได้หมายถึงว่า <laughs> เราปกตินะ แต่คือนี่คือการลักษณะของการเฝ้าระวังของเอ่อตัวเลขความดันของคนไข้นะคะ ก็ นอกจากวัดความดันของคนไข้แล้วเนี่ย ก็บางครั้งเราก็จะมีวัดไข้คนไข้บ้างในกรณีที่คนไข้มีไข้นะคะ ทีเนี้ยหน่วยความดันการวัด เขาเรียกว่าอะไรหน่วยหน่วยการวัดไข้ของของอเมริกา มันไม่เหมือนที่อื่นที่ใดในโลก บ้านเราใช้เซลเซียสใช่ไหม ที่นี่ใช้ฟาเรนไฮต์ เวลาชั่งน้ำหนักมันไม่ได้เป็นกิโลกรัม มันเป็นปอนด์ เวลาชั่งน้ำหนักอะไรกับคนไข้ทีแรกๆตอนที่ออกมาอยู่ใหม่ๆเลยนะ คือเป็นอะไรที่ ปวดหัวมาก เพราะว่าเราไม่เข้าใจฟาเรนไฮต์ไม่เข้าใจ ปอนด์ในหัว คือตั้งแต่เล็กจนโต คือส่วนสูงฉันใช้เซนติเมตร การวัดน้ำหนักของฉันคือกิโลกรัม ฉะนั้นเวลาวัดไข้ฟาเรนไฮต์ เอ่อของของของเซลเซียสเราจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมวัดไข้ ทีนี้พอมาเป็นฟาเรนไฮต์มันจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด อย่าถามแอลนะว่า มันมันคิดเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนจากฟาเรนไฮต์เซลเซียสอะไรยังไง ไม่ค่ะ ตอนนี้แอล retune ในหัวตัวเองใหม่หมดก็คือ โอเค ถ้าหากคนไข้ วัดไข้แล้วมันสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยอะไรเงี้ย หนึ่งร้อยสี่ คือมันสูงขึ้นไปอันนั้นคือผิดปกติละ ถ้า เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ก็โอเคปกติ แต่ถ้าหากหนึ่งร้อยเนี่ย <coughs> เดี๋ยวก็จะแบบ ต้องต้องคอยเฝ้าระวังแล้วว่ามีไข้ไหม ไอไหม หายใจติดขัดไหม มีเหงื่อไหม เหนื่อยหอบไหม มีอาการอย่างอื่นไหม ถ้าหากว่ามันรุนแรงจริงๆก็ โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ส่งหมออย่างเดียวค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการที่ดูแล สิ่งที่อยากต้องทำ <coughs> ประจำกับคนไข้ ขอ sorry ที่ไอต่อหน้ากล้องเพราะว่ากลับมาแล้วอากาศมันเปลี่ยน บ้านเรามันร้อนพอเมมากลับมาที่อเมริกาที่บ้านที่เราอยู่ เพนซิลเวเนียมันมันร้อนชื้นอะไม่ใช่ร้อนชื้นสิร้อนแห้งๆร้อนไม่มีอากาศบ้านเรามันร้อนชื้นที่นี่ก็คือจะร้อนแห้งๆแล้ว หลังๆมาก็คือจะเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้ตามฤดูกาล ถ้าหากเข้าหน้าหนาวเข้าหน้าร้อนเข้าฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิ เอ่อเขาเรียกว่าเกสรดอกไม้เกสรต้นไม้อะไรต่างๆที่มันมากับต้นไม้อะ มันก็จะทำให้ข้าเจ้ารู้สึกหืดหอบเป็นระยะระยะเราก็ไอบ้าง ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆบอกตรงๆเลยค่ะไม่เคยคิดมาก่อนว่าพอแก่ตัวมาฉันจะเป็นเยอะอะไรเช่นนี้ฉะนั้น ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะดื่มน้ำเยอะๆเอาจริงๆเลยนะดื่มน้ำเยอะๆมันช่วยได้เยอะมากนะคะ คลิปนี้ก็ นี่แหละค่ะเมาท์มอยในเรื่องของความดันก่อน ใครมีอะไรที่จะคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์เชิญได้เลยนะคะคอมเมนต์แอลมาคลิปหน้าแอลจะมาเล่าเมาท์มอยว่า สิ่งที่เราเรียนมากับสิ่งที่เราเจออ่ะ มันคนละเรื่องมันคนละอย่างมันไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คุณครูเขาเคยสอนเราเหมือนที่แอลเรียนการวัดความดันมาเหมือนที่เราแบบว่าดูเลขความดันมาตามที่ลุงกูบอก หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ พอมาเจอในชีวิตจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้น ตัวเลขที่สูงเกินไปต่ำเกินไปบางทีมันก็ปกติสำหรับคนไข้ซึ่งตอนเราไปเราก็ประมาณแบบอีหยังว่า <laughs> คือข้าเจ้าไม่เข้าใจแต่พอเราอยู่กับคนไข้นานๆน่ะเราถึงจะเข้าใจว่าอ๋อโอเคมันเป็นตัวเลขปกติที่เขาเป็นอย่างเงี้ย มานานแล้วตั้งแต่เขาอายุเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราแก่ตัวมากขึ้นตัวเลขความดันของเราก็จะเปลี่ยนขึ้นตามวัยและน้ำหนักของเราด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนแล้วคลิปหน้าเรามาเมาท์มอยกันใหม่จ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ